เอาว่าเจ้า ไปตอนบ่ นี่จังสิเนื้อมันปล่อย ซอยจุค่ะมาเด้อ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินเนื้อดิบเด้อค่ะเด้อ เกี่ยวกับความไหน มันก็ปิ้งปลาค่ะ กินซอยจุถ่าปลา ผู้หนึ่งไปลงอยู่พุ่นค่ะ อยู่คลอง ตรงค่ะบรรยากาศ คลอง ชมบรรยากาศไปนำเนาะค่ะเนาะ โอ้ ต้นตาลค่ะ คุณค่ะ คุณค่ะ
โอ้
เนี่ยกิน
เอาแล้ว
มันจะปิ้งปลาค่ะเด้อ มันจะปิ้งปลาค่ะ ค่ะ นี่ค่ะก็ จะเป็นทงหน้าเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะแล้วยามม่วงเราไปลงม่วงไว้ ได้มาซ้ำนี่ค่ะห้าหกตัว
เผาหอยกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับหอยหอยก็อร่อย
เรียบร้อยแล้วค่ะหอย
หอยก็อร่อย นี่ปิ้งปลา
ปลา
ตามทุ่งนา บรรยากาศหากินยากแบบนี้
เฮ็ดหยังไรนั่นจิ
โอ้ขี้ขามันเผ็ด
ขี้ข้าวบ่
ไม่เรากินกับนี่แหละกินกับ
บ่
ก้อยจุก้อยเชื่อ
คุณค่ะ ผู้กินเนื้อค่ะพี่ มีคนกินเนื้อของแท้ค่ะ นี่ค่ะ
อืมสมตองก็จะ
เนี่ย
โอ้อร่อยอร่อย
ตำบักหุ่งค่ะ
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
โอ้ฝูงบินตามมาเนี่ย
เสียดายมาน้อยคนเนาะ
นี่ค่ะซกเล็ก แมงวันหลายๆเด้อ
ส้มตำอร่อยดีนั่นอืม ส้มตำ ค่อยสามคำแล้วมันมีแค่นี้แหละแต่ว่ามัน เห็นเลยเห็นเลยของมันดูเอง
แซ่บ
ค่อยไม่จะนักกินแต่นักกินนักกิน โอ้ย น่ากินนะครับ
<laughs> คนหาปลาค่ะคนหาปลาคนนี้ค่ะหาปลามัน
หาปลาหาปลานี่นี่ซกเล็ก
เพิ่ม
ซกเล็กนะครับนี่ซกเล็กซอยจุ
ค่ะขั้นผุดเพิ่นกับมาค่ะมาหาบักหอยหาปลาเพิ่นค่ะ มาพอกันพอดีคนอุบลคือกันค่ะ
ปลาหาปลาน้ำกา
เนี่ยค่ะอ้ายพอดีมาพอกันพอดีค่ะ ค่ะลงช่อง YouTube ไป ช่องไลฟ์สไตล์บายยายไก่เด้อ ไลฟ์สไตล์บายบีไวเด้อแล้วก็ไก่ยายไก่ บายยายไก่ ฝากช่องในค่ะดาจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ไปเนี่ย ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเลยนะจ้า นี่ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นกระทายรูปเพิ่นนอนซ่อนสุกเล็ก หันกินอีกเลยจอย ฮะ
เล็กเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา ทำยังไงคำโอ้เลย โอ้โอ้เลยจอย <laughs> เปิด ข้าวเหนียวใส่เปิด